ย้อนหลังไปก็คือประมาณ1ปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงต้นปี66เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารงานของไร่กำนันจุล ให้พนักงานระดับบนเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดบริหารโดยที่โอเคผมก็จะเป็น leader นะครับนะแต่ผมอยากให้เขาไม่ใช่แค่ทำงานตามคำสั่งหรือตามนโยบายอ่ะอยากให้เขาต่อไปเนี่ยเขาสามารถที่จะคิดนโยบายต่อยอดอะไรด้วยกันได้ ที่ชอบมากอันหนึ่งก็คือเป็นคอร์สที่ตั้ง 8-9 เดือนใช่ไหมฮะมันเป็นคอร์สที่ต้องลงมือทำจะซึมเข้าไป ในผิวมันจะรู้จริงมันจะได้ทำจริงๆก็ลงรายละเอียดมากครูที่เนี่ยแบบโอ้โหเอาจริงเอาจังมากนะครับแล้วก็ไม่ได้สอนแค่ให้รู้อะสอนให้ทำเป็นจริงๆให้เข้าใจจริงๆก็เลยตัดสินใจว่า แบบเราส่งทีมนี้มาเรียนเลยดีกว่านะครับ
จนถึงทุกวันเนี้ยก็ยังเอาที่เรียนอะคุยกับทีมว่าพี่ไปเรียนเรื่องนี้มานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเอาเรียนมาจบแล้วก็เรียนแบบบอกคุยกับน้องต่อเนี่ยอันนี้ไปใช้สิบางคนเหมือนเรียนไปกับเราค่ะแต่อาจจะเรียนช้ากว่าเราไปวันหนึ่งเนี่ยค่ะเราจะพูดคุยกับเขาตลอด
ก็แต่ก็ภูมิใจค่ะที่นายเลือกแล้วนายก็อธิบายว่าแบบคืออย่างน้อยเนี่ย คือถึงเวลาจะเหลือกี่ปีก็ช่างแต่ว่าสิ่งที่พี่จะได้รับจากการที่พี่เข้าคลาสเนี้ยมันก็มีประโยชน์กับตัวพี่เอง แล้วก็พี่ก็สามารถเอาตรงนี้กลับไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไม่ว่ามันจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่พี่ก็จะใช้ได้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองได้รับช่วงเวลาที่แบบวิเศษสุดในชีวิตที่เกิดมาจะครึ่งศตวรรษเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เพิ่งได้แบบ ได้ช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดสำหรับชีวิตตัวเองอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเปิดกว้างมากขึ้นนะที่ปล่อยงานให้น้องๆทำมากขึ้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งได้จาก talent อีกคือเมื่อก่อนก็กล้ากลัวๆไม่กล้าปล่อยเมื่อก่อนมีงานอะไรมาพี่รัฐต้องทำเองหมดเดี๋ยวนี้พี่รัฐก็กล้าปล่อยให้น้องไป แล้วก็คิดว่าตัวเองยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิม
ฝนคิดว่าเปลี่ยนไปแบบ ค่อนข้างดีอ่ะคืออันที่หนึ่งเปิดฟังคนอื่นมากขึ้น อันที่สองขยับตัวเองช้าลง ไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วทุกวันนี้คือ ส่งงานต่อให้น้องหมดแต่สิ่งที่ทำต่อจากการส่งงานกับน้องคือยังติดตามอยู่ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงสำเร็จไหมแล้วจะโอเพนกับความคิดเด็กๆมากขึ้นตรงที่ว่าน้องอยากทำอะไรปล่อยเลยทำเลยทำเลยทำไปเลยแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่เราทำคือแค่ไปตามดูแล้วก็แนะนำเพิ่มหลังจากที่ผลลัพธ์มันออกมาแล้วแค่นั้นเอง
แคร์คนมากขึ้น <laughs> เหมือนเราใส่ใจความรู้สึกคนมากขึ้นนะคะนุชเป็นคนไม่ค่อยแคร์ใครแล้วก็เร็ว สิ่งหนึ่งก็คือช้าลงแล้วก็ฟังมากขึ้น แล้วสิ่งที่นุชคิดว่างานนุชปีนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องเลยนะคือผลผลิตเกินเป้าแบบใกล้เคียงกับทั้งหมดเลย
อืม
รู้ว่านุชลงรายละเอียด detail รายละเอียดงานมากขึ้นแล้วน้องๆได้ทำงานเป็น step อะค่ะ
ผลงานมั้งคะการแก้ปัญหาเวลาเรามีงานอะไร สมมติในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ทุกคนก็เริ่มแบบยอมรับที่จะปรับอย่างบางทีพี่นุชอาจจะเจอว่าสต็อกสูงพี่นุชหยุดจับปลาหน่อยได้ไหมพี่นุชก็ยินดีจะหยุดยอมให้ตัวเองตกเป้าหรือแม้กระทั่งพี่ฝนเองสมมติช่วงนี้สต็อกมันสูงนะพี่ฝนลดราคาขายเพื่อระบายของหน่อยได้ไหมพี่ฝนก็ยอมที่จะตกเป้าคือทุกคนมองภาพใหญ่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ
อืม
เพราะทุกคนทุกฝ่ายมี
อืม
KPI ของตัวเองทุกคนยินยอมที่จะแบบยอมอย่างนี้เพื่อให้ภาพใหญ่มันอยู่ได้ คือเรารับฟังกันแล้วเราก็พี่ฝนเป็นคนขายเนาะพอพี่ฝนเห็นว่าฝ่ายผลิต มีต้นทุนที่สูงพี่ฝนตอนนั้นพี่ฝนก็ยังยินดีที่อยากมานัดคุยกันเถอะเราจะมาช่วยกันแก้อะไรอย่างเงี้ยคือยอมคือเราแก้ข้ามสายงานกันเลยอะค่ะ มันทำด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น
เรารู้จักบริหารคนเรา leverage ได้เนี่ยนะครับผมว่าแบบอันที่หนึ่งงานมัน productive มากขึ้นแน่นอนนะครับต่อให้คุณทำ20 ชั่วโมงเนี่ยแต่ว่าคุณใช้คนอื่นทำงานแล้วคุณทำแค่วันละ6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ยยังไงใช้คนอื่นทำงานมันได้เนื้องานมากกว่าอันที่สองคุณมี balance ในชีวิตมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงผมว่าจริงๆเนี่ยมันทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาการสร้างคนเนี่ยผมก็คิดว่ามันคือการที่เราลงทุนลงแรงลงเวลาหรืออาจจะบางส่วนอาจจะเหนื่อยวันนี้
อืม
เพื่ออะไรอ่ะเพื่อซื้ออนาคต นะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูดิว่าถ้าคุณไม่สร้างคน นะครับคุณซื้อคน ใช่ไหมครับคุณซื้อได้คนอื่นเขาก็ซื้อได้
อืม
ถูกไหมครับคนอื่นเขาก็ซื้อได้ใช่ไหมครับเขามาหาคุณได้เขาก็ไปจากคุณได้